ลูกศิษย์ปู่เมื่อคืนใครได้ติดตามบั้งไฟพญานาคไหม ถ้าใครได้เห็นแล้วก็รีบทำนะ ขอพรจากองค์พญานาคนะ และใครไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามเห็นคลิปปู่แล้วก็อธิษฐานเอานะ ปู่จะรดน้ำมนต์ราดหัวพวกมึงด้วย คิดอยากจะทำอะไรดีๆในชีวิต ก็คิดเอาขอพรเอานะ ปู่ก็จะเอาน้ำมนต์รดหัวให้พวกมึง พร้อมกับพวกมึงดูบั้งไฟพญานาคไปด้วยนะ สิ่งดีๆบนโลกมนุษย์นั้นก็มีนะ สิ่งที่เองไม่เคยเห็นไม่คาดคิด มันก็เกิดขึ้นได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มึงไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น ว่าบนโลกนี้มันมีหรือไม่มี เองก็ดูเอานะ แล้วแต่ศรัทธาความเชื่อของแต่ละคน ไม่มีใครหวงไม่มีใครห้ามนะ ใครเชื่อก็เชื่อ ใครไม่เชื่อก็ช่างเขา เราเชื่อของเราเราก็ทำไว้ เราก็ดูแลสุขภาพตัวเอง คิดดีทำดี ทำบุญทำกุศลไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่ใกล้ตัวพวกมึงทั้งนั้นแหละ โลกเรามันเป็นโลกมิติอยู่คนละมิติ แต่เรามองไม่เห็นเขาแต่เขาเห็นพวกมึง แค่พวกมึงคิดจะทำอะไรเขาก็เห็นอ่านจิตใจมึงได้ แต่พวกมึงอ่านจิตใจกันเองไม่ได้ มนุษย์มันถึงมีแต่เวรแต่กรรมกันไง สร้างเวรสร้างกรรมไม่หยุดหย่อนกัน ก็ดูเอานะ เมื่อคืนใครไม่ได้ติดตามก็ดูเอา ก็ขอพรทางปู่เนี่ยแหละ ปู่ก็จะรดน้ำมนต์ให้พวกมึงอยู่สุขสบาย คิดดีทำดี มีแต่ความสุขเงินทองไม่ขาดมือโรคภัยไข้เจ็บหายวันหายคืนนะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพวกมึงนะลูกศิษย์ปู่